สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้าสายกระบะขนของ สายกระบะทำมาหากินครับกับรถกระบะไททันราคาประหยัด ราคาสบายกระเป๋า ตัวนี้สามารถดาวได้ผ่อนได้ครับเอาไว้แล้วตามชมเบิ่งเลยครับ นี่ครับนี่นี่นี่กับมิตซูบิชิไทรทันนี่ ตัวนี้ครับนี่ให้เบิ่งกันจ้าจ้าชมกันใกล้ๆเบิ่งกันจ้อจ้อเลย รถตัวนี้ครับภาษีเง่าเง่าพร้อมโอนอีกตั้งหาก ขายกันราคาแสนต้นต้นๆครับเอามาแล้วตามเบิ่งสภาพภายนอกกันสะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาเว้าเรียงราคาสู่เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆฟังกันครับ นี่ตัวนี้ครับนี่เบิ่งซุ้มล้อจากด้านซ้ายนะครับ ซุ้มแห้งๆครับนี่สะอาดสะอ้าน ตัวนี้ครับนี่นาใส่อีกตัวหนึ่งขอแนะนำกันเลยสำหรับตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินหรือสีเทาเคาะนี่ บางเสียงครับบางๆครับผม ตัวนี้ผ้าสี หกเจ็ดนะครับผ้าสีเงาครับผมนะพร้อมใส่กันยาวๆเลยครับนี่ทางด้านซ้ายมือฟังผู้โดยสาร ครับ นี่กระบะเดิมๆมีรอยแน่ตามอายุใส่งานครับ อาจจะเป็นรอยขีดรอยควันถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถใช้งาน รถทางเลือกเนาะตัวนี้ครับนี่เอา ครับทั้งคัดส่งคัดซี่แห้งๆเลยครับนี่เดี๋ยวผ้าเบิ้งไต่ท้องก่อนครับสาดให้เบิ้งก่อนครับ นี่ คัดซี่ครับผม เบิ้งกันใกล้ๆชมกันจอๆนี่คือคัดซี่ช่วงล่างครับสำหรับล้อยางใส่อีกเง่าครับผม นะตัวนี้มีรอยขีดแน่ตามธรรมดาครับตามปกติ อ่าตัวนี้ทั้งท้ายนะครับบั้นท้ายก็มีรอยนิดๆน้อยๆแต่ว่าบ่เป็นสาระสำคัญครับ <laughs> ตัวนี้ป้ายทะบงทะเบียนสวยครับนี่เอาเบิ่งทั้งหลังครับมีกระบะแม็กไลเนอร์ให้พร้อม อ่ากระบะแม็กไลเนอร์จากโรงงานเอาเบิ่งช่วงล่างครับบัดนี้ล้ออะไรมีพร้อมนะครับ นี่ แนบเนิบแหงกินเขียนอยู่อันเถาะเอา นี่แหละครับนี่คือภายนอกเพิ่นครับเดี๋ยวสิพาส้มเบิ่งภายในนำอันนี้คือด้านฝั่งคนขับนะครับ ด้านขวามือ ตัวนี้ครับนี่บั้นท้ายสวยๆดากเต็มๆบ่แบงบ่แวงบ่บุบบ่หยังบันเถาะครับนี่ซุ้มล้อ เอาเบิ่งซุ้มล้อไปนำครับซุ้มล้อสวยๆครับนี่แล้วก็เบิ่งช่วงล่างครับผม คัดซี่ครับ นี่ เดิมๆครับคัดซี่ บ่มีดามนะครับ <laughs> เบิ่งทางข้างภายนอกครับชมเบิ่งห้องเครื่องกันครับบัดนี้ ว่าเครื่องยนต์เพิ่นเป็นจังใด ฝากระโปรง นี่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 ปึ๊บ ไทรทรอนไทรทรอน ปึ๊บนั่นปึ๊บมีตำหนิแบบใดเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆนี่คือฝากระโปรงได้เปิดเบิ่งแล้ววันทอบาทนี่แอนแนนแชน นี่ทางห้องเครื่องนะครับเอาชมกันไปเบิ่งกันจ่อๆ ครับนี่ตัวนี้ฝาหายครับเอาถุงยางปิดไว้บ่เป็นหยังครับบ่เป็นสาระสำคัญใส่งานได้คือเก่า <laughs> เอาข้านเบิ่งข้านหน้าครับ คานหน้านะครับดูก่อนครับตัวนี้ ครับชมเบิ่งครับ นี่ตัวนี้ก็มีร่องรอยเก็บงานมา นิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าก็บ่ได้ลึกถึงเนื้อในเพิ่น อ่าสำหรับฝากระโปรงมีแผ่นกันร้อนกันยังให้พร้อมครับ ตัวนี้ครับนี่ เอาให้ชมเบิ่งกันครับนี่เครื่องยนต์แห่งๆฟังเสียงครับเพื่อนๆเดี๋ยวฟังเสียงครับ ตัวนี้เราต้องฟังเสียง สำหรับไทรทัน ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกครับเกียร์ธรรมดานะครับ อ่านี่ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา แต่ว่ากระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับ ปึ๊บ <laughs> กระจกหมุนขึ้นลงด้วยไฟฟ้าทั้งสองฝั่งอึบนี่ อึบ ชึบนั่น ครับ เครื่องเสียงมี แอร์เย็นด้วยครับแอร์เย็นเพลงเพราะ เย็นแท้ว่าแท้ต้องพิสูจน์นั่น เออแอร์เย็น ครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับสีเหลืองตัดสีดำครับสวยงามสภาพกะมีขาดแน่ตามอายุใช้งานครับ ส่วน ข้างบน ก็น่าใส่นะครับ ผ้าใบข้างบนก็งามอยู่กับพ่อใส่ในระดับหนึ่งครับ อ่ะ สนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอกันเลย เดี๋ยวพาเบิ่งเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ นี่คือเสียงเครื่องยนต์ ทำงานอยู่เลยครับเครื่องยนต์ นิ่งครับ นี่ เอาว่าแล้วสนใจราคาขายกันอยู่ที่ ส่วนตัวนี้ราคาจะเปิดไว้อยู่ใต้จอนะครับพอเห็นในเพื่อนๆกดคำว่าเพิ่มเติม จะเห็นราคาขึ้นมาเลยสำหรับรถกระบะไททัน เอาว่าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ